สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day
ซันชายเด ย์
ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับ
ใช่
พอบ่ายสามก็มารอ
มารอนั่งชมละสนุก้ละ
นะฮะโอ มีความสุขสนุกสนานสำราญบานใจเอานะครับไม่รอช้าวันนี้แสบตาไปหมดเพราะว่าสามท่านนี้
ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่า คนแรกคุณฮั่นค่ะ นี่เห็นไหมจะกรี๊ดกันขนาดไหนแฟนๆยังไม่หมด
หมดหรือยัง ยังไม่หมดอีก
ยังเป็นเดอะสตาร์แปดอยู่นะคะคุณแกงส้ม ยัง
หมดนะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่พอวันนี้ยกกันมาทั้งทีมยังเป็นเดอะสตาร์แปดอยู่คุณ
จัดเต็มไปเลยเหรอ
Dome เห็นไหม ที่หนึ่งที่สองที่สามมาเรียงกันเลย
อยู่กับเราตลอดเลยครับเดี๋ยวดูว่าแต่ละท่านเป็นอย่างไรอ่ะ
ใช่ ค่ะ
อย่างนี้ครับคุณหม่ำฮะที่โรงลาบเนี่ยยืมเงินหน่อยได้ไหม
อะไรครับ
คือพี่อยากจะยืมเงินเนี่ยไปให้กับโอทีทางนี้ทำงานแบบเกินหน้าที่เกินเวลา
ก่อนยืมเงินไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะ
มีกระดาษทิชชู่ไหม เลือดน้ำเดาไหล
เลือดน้ำเกาไหลค่ะ
ขนาดกำเดาไหลแล้วอะคุณหม่ำคือเขาทำงานไม่หยุดเลยอะ
ไม่ได้ทำงานมันมองเพื่อสิ่งอื่น พวกหื่นพวกกาม ผมนี่นะครอบครัวต้องมาก่อน
อ๋อ คอมมันรีแมน
ครอบครัวต้องมาที่หนึ่งเลย
มามาแข่งกันดีกว่าแหมน้องๆเขารอ
เข้าสู่เกมของเราทำงานต่อทำงานต่อ
อ้าวสนามแข่งของเราสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีทางลาดทางสูงไม่มี
สบาย
สบายมาก
เหวี่ยงลูกตุ้มไม่มีสลิงไม่มีนั่งร้าน
ดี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 
มีอยู่สองจุดไฟเขียวไฟแดง
ทำไมอ่ะ
เออเท่านี้กำลังดี
ยืนสองจุดปะทะกัน
นั่นแหละนี่
ง่ายๆด้วยคำพูด
ทำอะไรคะ
อย่างนี้ดีมากเลย
เขาเขาเคยเล่นเกมนี้แล้ว
เออเออ
ชอบเลย
แล้วไม่เคยชนะไม่เคยได้เลยคือพูดอะไรคำตรงข้าม
กติกาเกมวันนี้ฝ่ายที่เริ่มเล่นก่อนเป็นฝ่ายสั่งคำสั่งเช่น สั่งว่าสวัสดี อีกฝ่ายจะต้องตอบ bye bye แต่จะต้องทำท่าตรงกับคำสั่ง โดยเรามีชุดคำสั่งทั้งหมด สาม ชุด หก คู่ นั่นก็คือ สวัสดีคู่กับ bye bye ถูกต้องนะครับคู่กับช้างกูอยู่ไหนและตับตับตับคู่กับเชฟบะตัวอย่างเมื่อสั่งคำสั่งว่าสวัสดีสิ่งที่จะต้องทำก็คือ
บ๊ายบาย
ตอบว่า bye bye แต่ทำท่าสวัสดีและเมื่อสั่งว่า bye bye สิ่งที่ต้องทำก็คือ
สวัสดีครับ
โดยตอบสวัสดีแต่ทำท่า bye bye ส่วนเมื่อคำสั่งว่าถูกต้องนะครับสิ่งที่ต้องทำคือ
ช้างกูอยู่ไหน
โดยตอบช้างกูอยู่ไหนแต่ทำท่าถูกต้องนะครับ และเมื่อสั่งว่าช้างกูอยู่ไหนสิ่งที่ต้องทำ
ถูกต้องนะครับ
โดยตอบถูกต้องนะครับแต่ทำท่าช้างกูอยู่ไหน <laughs> แล้วถ้าสั่งตับตับตับสิ่งที่ต้องทำก็คือ
เชฟบะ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 
โดยตอบเชฟบะแต่เต้นท่าตับตับตับและถ้าสั่งเชฟบะจะต้องทำ
ตับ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 
โดยตอบตับตับตับแต่ทำท่าเชฟบะ
โอ้มันยาก
เนี่ย
มันยากยังไงอะดูคุณมัจจุรา
อะไรคะ อะไรคะ
ช้างกูอยู่ไหน
ต้องนะครับ
เอ้ยนี่นะ แล้วถูกต้องนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เออถูก
มันยากทำไม่ได้เลยพี่
อะไรเลย
ไม่สามัคคีกันเลย
ชิงร้อยชิงล้านสัญชัยแดงมีอะไรที่ทำไม่ได้
ก็ถามดู
ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องก็จะจับคู่สามคนรักใครชอบใครนะฮะไปเลยไปลุยก่อน
เร็วเร็ว
ไป
คนมีก็เยอะแยะไปเรียกแมงอะไรก็ไม่รู้เลย
หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น
หนึ่งสองสามเลือกใหม่ค่ะ
น้องฮันคู่กับน้องเน่
ตรงแน่ฮั่นแน่ แกงส้ม แกงกะหรี่
Dome คู่กับ
เดือย
ตุ๊กกี้เลือกกลับอยากจะอยู่กับใคร
ช่วยพี่หม่
มาฝั่งนี้เลย
ใครจะเล่นก่อน
ำเอาละฮั่นแน่ก่อนดีกว่าฮั่นแน่
เล่นทั้งหมดห้า ห้าแมตช์ห้าครั้งแหละในเกมหนึ่งเนี่ยเลือกเอาเลยห้าคนนี้คุณจะเล่นกับใครสมมติว่าโหน่งเล่นใช่ไหมเข้ามาปั๊บเลือกห้าคนนี้ก็จะส่งมาสองคนนี้เล่นกันเท่านั้นเอง อ่าซัดกันไปถ้าถูกทางนี้ซัดกลับยังถูกอยู่คือถามอะไรยังทำได้
ได้ฮะ
ยังถูกอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพลาดที่ใครสมมติเกิดพลาดฝั่งนี้
ครับ
ก็ถือว่าเขาก็ได้คะแนนไป แต่ถ้าเกิดพลาดฝั่งตัวเองก็ไม่มีคะแนนเพิ่มทั้งหมดเอาห้าเกมอ่ะแต่เกมยาวหรือสั้นไม่รู้ถ้ายังชนะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดูเป็นคู่ๆไปเลย
พี่ถามมันมันเข้าใจไหม อธิบายจนเจ็บคอมันเข้าใจ
เอามาฮั่นกันแน่ใครจะเล่นก่อน
ให้ใครก่อน
แล้วกันครับผม
แน่ก่อนนะ
แน่ก่อนแน่ก่อน
ไอตัวที่งงๆอ่ะมาก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นก่อนดีกว่า
แปลว่าเป็นคนตั้งโจทย์นะ
คนคนก่อนเลย
คุณสวัสดีคุณไปตับตับไม่ได้นะสวัสดีคู่ bye bye
โอ้
เท่านั้น
พี่เจ็บคอมึงเข้าใจไหม
ลองเล่นให้เขาดูทีนึงไหม
อันทดลองนะ
ทดลอง
ทดลองนะทดลองนะ
ครับ
ตั้งใจ
bye bye
สวัสดีครับ
อันนี้ผิดเพราะอะไร คุณตอบว่าสวัสดีแล้วคุณทำสวัสดีตามนี้ผิดเลยถูกไหมคุณสวัสดีคุณต้องทำท่า
สวัสดี
เออ ลองอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งพูดอะไรก็แล้วแต่สมมติพูดว่า
ตับตับ
ตับตับคุณต้องตอบว่าเชฟบะ
เชฟบะ
แต่ทำท่าตับตับ ถูกไหม ถูกไหม
เท่งมาทางเขาดูสิ
อ่ามา
นี่ดูคุณเท่งนี่คุณนี่เมื่อกี้ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟัง
ผมเชื่อว่าคุณเท่งทำได้โอ้ยคุณเท่งตั้งใจฟังพี่ตามาก
อย่าไปคิดอย่างนั้นโหน่ง
ทดลองนะจากนี้ การทดลองตรงนี้ปุ๊บที่เหลือจะเอาจริงหมดแล้วนะ
ครับอันนี้ทดลองนะ
ทดลอง
พี่ตั้งโจทย์ดีกว่า
เอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสิ สวัสดี bye bye ตับตับนะ
อ่า
อ่าเอ่อ เชฟบะ
ตับตับ
ตับตับต้องทำให้เชฟบะ
เชฟเชฟบะ
อ๋อต้องตอบตับตับ
ตับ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 
อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ให้ทีนึงฟังฟังอย่างเดียวอ่ะโจทย์มา
ตับตับ
เชฟตับ
เอาละโอเคมาไป
อย่างเงี้ยตั้งสติสมาธิ
เอาจริงเลือกเลยครับเลือกจริง
มามึงอะ มาพี่มา ผมตั้งโจทย์
เลือกแล้วครับเวลาไม่มี
ตับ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 
เชฟบะ
เชฟบะ
พอแล้ว จริงๆช้าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แต่อันนี้ยกประโยชน์ให้
ให้หม่ำคิดหน่อยเขาแก่แล้วต้องให้เวลาเขา
หมดเลย
พี่ใจไม่ค่อยดี
เอาละครับ
ถูกต้องนะครับ ช้างกูอยู่ไหน
ได้
ช้างกูอยู่ไหน
ผิดแล้วผิดเนี่ย
เขาผิดแล้วเหรอ
ผิดดิ
ผมก็บอกช้างอยู่ไหนไง
เมื่อกี้ไปอย่างนี้ก่อนแล้วอ่ะ
โอ๊ยนี่ผมอย่างนี้ช้างกูอยู่ไหน ผมไม่ทำเดี๋ยวบ้าช้างอยู่ไหนต้องอย่างนี้ ขาต้องไปพี่ตา นี่ขาอยู่เฉยๆ ถูกต้องนะครับ
ถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลยหมดเลยนะ อ้าวมาเริ่มงงเอากลับ
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องที่
ได้ ไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องที่
เอาละได้แล้วหนึ่งคะแนน ครั้งที่สอง
ผมเปลี่ยนตัวฮะ
เปลี่ยนตัวได้เลยมา โอเคเลือกใครก็ได้อ้าวเลือกเลย
เอา Dome มาเลยดีกว่าเรียก Dome มาเลย
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
โรมกรลำ
เริ่มนะฮะเริ่มก่อนนะครับฟังดีๆนะครับ
ตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสติตั้งสติพร้อม เริ่ม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย มันหมดเวลาไปแล้วอย่าไปดูมือเขา
สวัสดีครับ
ครั้งที่สามนะครับเป็นน้อง เลือกครับ
ตุ๊กกี้ เรียกเท่งมาดิ
นี่เขาได้สองครั้งก็ได้สองครั้งแล้วอะ
พี่อย่ากดดันผมสิ
เฮ้ยจำมันง่ายนิดเดียวมันมีทริคนิดเดียวจำง่ายๆเท่งไงเราทำตรงข้ามกับเขา
ข้ามด้วย
เออนี่บอกให้งั้น
เออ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 มาเออ
ตั้งคำถาม
ใช่
อ่าโอเค
พร้อม เชฟบะ
ตับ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 
เริ่มครับ
สมาธิต้องมี
แม่นี่ ได้ทีขี่แพะไล่เลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เท่งชนะนะครับ จะต่อก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยน เอามาต่อลงท่านครับครั้งที่สี่แล้วนะครับเลือกใครครับ
ครับแกงส้มครับ
เอาละ อ่ะ พร้อมนะ
ครับบ๊ายบาย
ขอเท่งอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เหมือนมันหยามอ่ะ
มาที่สมาธิ
ทักทาย
มีเหรอ
ก็จะไปทำแบบเขาทำไมล่ะพี่ เออน้องเขาทำไปแล้ว
โดน ทำหน้าเขาหลังเราเจอกันเดินสวนๆก็ไม่ต้องทักก็ได้
คนรู้จักกันพี่
เออ
เริ่มครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบาย
ท่านนะฮะ เริ่มครับ
เมื่อกี้ที่ถูกเหรอ
ถูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็น เริ่มครับ
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
สวัสดีคุณก็ต้องบ๊ายบายดิ
ไปทำอะไรเนี่ย
สวัสดี
ช้างกูอยู่ไหน
ลงไม่ได้นะครับ
โหน่งนะคะได้ไปสามครั้งค่ะ
Dome ครับ
มาครับ
Dome เลย
เลือกเป็นพี่ตุ๊กกี้แล้วกันพอพร้อมแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะครับพร้อมครับ ถูกต้องนะครับ ลองโดนได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง เช็คนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอคนนั้น ไอคนนั้น คนนี้แหละ
จริงๆมันต้องมาให้พี่ติวแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
สวัสดีคุณบ๊ายบาย อะไรเฮ้ย มึงจะมาทักอีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้กูเลย
เริ่มครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้องนะครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้อง
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
โดนไปครั้งแล้วนะฮะเลือกใครครับ พี่โหน่ง
อะไรเจ้ยอะไรเจ้ยนี่น้องเขาสิ
พร้อม เริ่มครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะครับเริ่มแล้วอยู่ที่โหน่งนะจะเริ่มเมื่อไหร่แล้วแต่นะฮะ
พวกนี้
ไปครับ
ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ โดมนะครับ เริ่มครับ ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ
ได้ไหม อย่างนี้ ช้างกูอยู่ไหน
ถูกต้องนะครับ
อ่านี่ยังไม่ผิดเลยนะได้มาสามต่อไปครับใครครับเท่งนะฮะ
อาจารย์ดีจริง
ต้องหั่นครับ
ไม่ต้องมา
โอ้ยไอ้โหน่งเอ้ยมึงยังแพ้เขาเลย สนุกเกมเลยไอ้ยังนั่งเครียดคนเดียวเนอะ
เขาคิดอยู่เขาเลียงอยู่เขาเลียงอยู่ไปชนกันนะแล้ว
เชฟบะ ตับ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  ตับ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 
มาแล้วเริ่มครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย